สวัสดีค่ะ มาฮอดแล้วเด้อจ้ามึงแหน่ คุณพุทธอันนี้เพิ่นกำลังเตรียมงานเนาะจ้ะ กำลังเตรียมงานกันเนาะจ้ะ มาถึงแล้ว นะคะ ค่ะวัดหลวงปู่นาคกำลังเตรียมงานเด้อจ้าเด้อ น้องปรองปาย สุขุสุขคน ใส่มืออ่างน้ำมนต์มืออ่างน้ำมนต์ หลวงปู่นาค มึงพี่น้องมึง ยอดตัวไอติม มึงมึงมึง ยอดตัวไอติมมึงเพิ่นเอามาทำบุญลงทาน มึงลูกสาวเสียบดอกไม้ ลูกสาวมาเสียบดอกไม้นะคะ นี่ล่ะก็บอกเลยว่ามันหูความบ่ได้บอกยากว่าต้องเอามา ฉันคิดไว้แล้ว มันเป็นมันเป็นไปบ่ได้ที่อีแม็กสิบ่เอามามันต้องเอามาแน่นอน โอ้ยมันเป็นหยังโดยที่แบบบ่ต้องบอกอะมันคือพวก แม่กำลังบ่ต้องว่าแม่กำลังสิบอกว่า เนี้ย เห็นบ่บอกแล้วว่ามันหูโดยปริยาย เพราะมันคืออาชีพของเขา แม่บอกว่าเอ้าแม็กเนาะ อ๋ออบต.ดูแลพิธีเปิดป้ายบ่ แม่นบ่ ก็บอกว่าให้มึงเป็นเจ้าของร้านมึงอย่าเป็นลูกน้อง เจ้าของร้านเนี่ยมาถามลูกน้องอะไรจั่งใดว่า มามาถามสร้างเสียบได้จั่งใดว่าบ่เข้าใจ ขันผักเบงผู้เฒ่าเฮ็ดดิพี่น้องมึง มึงมึงมึง นี่เราจะบูชา นะคะเราจะบูชานะคะ นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งเต้านะคะเสร็จแล้วหนึ่งเต้านะคะ หวานหวานหวานบ่พี่น้อง หวานบ่ ลูกสาว ลูกสาวแม่เหน่งอีเด็กคือคิดฮอดแม่เหน่งแท้ คิดฮอดหยังโหยหากัน เว้ย เห็นไหมมากินข้าวพักเบรกกินข้าวนะจ๊ะกินข้าวปุ้นแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ค่ะแกงบักแตงนะจ๊ะยั่วๆแซ่บๆจ้ะ อ้ำกล้องเข่ากันกล้องเข่าวัดเด้อ เลิศสาธุกินแล้วอยู่ดีมีแห้งร้อนๆแซ่บๆไป
ยัดเข้าไม่ได้
ไปเด็ดไปใหม่ซอยอัน
อันนี้บ่แมนดิ อันนี้บ่แมนของเขาดิ
คุณเลิศเลิศเอากระซามแกงภาพยนตร์เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสันเพี้ยนมึง กินข้าววัดแล้วอยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่าเด้ แซ่บบ่ เสร็จแล้วสามวันหวานๆได้อีก นักเสียบมือโปร เสียบผู้เดียว เมมหนึ่งเสียบผู้เดียวก็ได้เด้ เสียบผู้เดียวกันแล้ว มีหลายส่ำใดดอกไม้ ขนาดเขาเทถิ่มมันเขาเก็บถิ่มก็ยังรื้อออกมาเฮ็ดได้ งานศพอีทอยดิเนาะ ที่จริงตอนแรกเขาเฮ็ดคู่หนึ่งนี่ละแตก ตอนนี้มันเหลืออันเดียวแม่ก็เลยซื้อมาหูบ่แม่ซื้อมามันใส่ใหญ่มันมีแต่ใส่ใหญ่แม่ก็เลยซื้อคู่ใหญ่ ตอนนี้ ก็เลยมีคนสงสัยคนที่ว่าเจ้าของเขาเจ้าที่เคยซื้อมาถวายรอบแรกเขาเจ้าเขาเจ้าเลยซื้อกลับมาแทนใหม่อีกแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดแตกบ่ มันบ่แม่นทุกคนสิจับได้เนาะบางคนก็แบบเขาเจ้าก็บ่ได้รู้เนาะว่ามันสิปา
ว่ามันไปคนละเตยมันสิลงไปแล้วนี่พี่ เออ ไหนว่าไปจบสลาแล้วมันสิไปรอด สิมากลางเลย มันมา
เอาน้ำมานั่งบน
บ่แม่นยางหวย
เขาจะพระประธานไม่ผมผมบอก ฮะ พระประธานเขาจะมาถวายผมบอกแล้วพ่อมันข้างหลัง นี่บอกพระประธานพระอย่างผมบอก มันสิมาจะบอกมูเลยมันสิมาหรอก มันสิมาพระมันสิมา
เราก็อยู่มาเสริมแล้วกันนั่งนั่งนั่งปักตัง มีวันในบ้าน อ่า ข้าง อันนี้เราก็มีสบาย
โอเคป่ะเนาะ
อาเกนรับไปกำเนิดไปน้ำประคูเขา
สวยสะพรึง ไม่เอาไม่เอาไม่ไป ไม่ไป
ผู้ผู้เดียวว่ะ โอ้ยตายวันนี้ตาแม่กูผู้เดียว
เพิ่นก็สิเปิดไปมื้ออื่นเช้าเนาะจ้ะ มึงครัวพี่น้อง มึงครัวมึงครัว อันนี้ครัว อันนี้โต๊ะนั่งกินข้าว ตรงหน้าองค์หลวงปู่นาคปกเสร็จแล้วนะคะมื้ออื่นเพิ่นก็มื้อเช้าเพิ่นก็สิมีพิธีสงฆ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็หลวงปู่เพิ่นก็สิอาบน้ำอาบน้ำผึ้งเนาะค่ะตอนบ่ายมีหมอลำเนาะค่ะมีโรงทานเต็ม เยอะแยะเลยค่ะ สวยหวาน เราก็สิอาบหลวงปู่ก็สิอาบน้ำผึ้งแล้วก็สิ อ่าสรงน้ำหลวงปู่แล้วก็นี่เนาะค่ะแล้วก็ สรงน้ำหลวงปู่แล้วก็สรงน้ำหลวงปู่หินอันนี้หลวงปู่นาคหลวงปู่หินอยู่ข้างในโบสถ์อีกอันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นติดไว้นะคะแล้วก็ติดดอกไม้ไปไว้ในหันอีกอันหนึ่งแล้วก็สิไปเทิงศาลาใหญ่เพิ่นก็สิทำพิธีเปิดศาลาคือกัน ศาลาใหญ่ที่เพิ่นเฮ็ดเสร็จเนาะค่ะเนาะเสร็จใหม่ๆเนาะจ้ะ หวานบ่ค่ะ